สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เดินหน้ารับโชค 4ราศีความรวยมีไว้พุ่งชน คลิปนี้นะคะ อยากจะชวนเพื่อนๆทุกท่านมาร่วมเปิด 4 ราศีดวงดี ประจำเดือนสิงหานี้ค่ะ เตรียมรับโชครับทรัพย์กับเขากันได้เลยนะคะ ว่าแต่จะมีราศีไหนบ้าง ตามมาชมกันได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่ราศีแรกเลยนะคะ ท่านที่เกิดราศีเมถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึงวันที่ 16 กรกฎาคม ชาวเมถุนเป็นคนที่พกดวงดีๆ มาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว ก็เลยมีความโชคดีมากกว่าคนอื่นๆ อยู่นิดหน่อย แต่สำหรับช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ต้องบอกว่าถึงคิวของชาวเมถุน ที่จะได้รับทรัพย์รับโชคก้อนโตกับเขาสักที หลังจากที่ห่างหายจากลาภก้อนใหญ่มาพอสมควร แต่ต่อจากนี้ต้องถือว่าดวงดี ดวงหนุนให้ทำอะไรก็โชคดีทุกอย่างนะคะ โดยเฉพาะเรื่องงาน แม้ที่ผ่านมาจะมีอุปสรรคเยอะแยะมากมาย ทำอะไรก็ไม่ค่อยราบรื่น ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควร ถึงจะไม่ถึงขั้นผิดหวัง เสียน้ำตา แต่ก็ลุ่มๆดอนๆมาโดยตลอด คราวนี้นับว่าเป็นนิมิตหมายอันดี ที่จะได้พบกับความสำเร็จในเรื่องของการงาน การทำมาค้าขาย เรื่องธุรกิจจะดีๆเฮงๆปังๆ เกินหน้าเกินตาคนอื่นเชียวละค่ะ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเรื่องของโชคลาภของชาวเมถุนนะคะ ช่วงนี้ถือเป็นโอกาสอันดีที่จะได้แบมือรับโชค ไม่ต้องเหนื่อยทำมากเหมือนอย่างที่เคย แต่จะมีโชควิ่งเข้าหา ถ้ามีโอกาสก็สามารถเสี่ยงดวงให้พอลุ้นได้ ชุ่มชื่นหัวใจกันบ้างในเร็ววันนี้ค่ะ มาถึงราศีที่2นะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดราศีกันย์ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 17 ตุลาคม ราศีนี้เป็นคนขยันเก็บมาแต่ไหนแต่ไร เป็นคนชอบวางแผนเรื่องต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องเงิน จะหยิบจับใช้จ่ายอะไรก็มักคิดหน้าคิดหลังอย่างดี นานๆทีถึงจะมีเรื่องให้เผลอไผลกันไปบ้าง แต่ก็ไม่ถือว่าเสียหายอะไร ดังนั้นชาวราศีกันย์จึงเป็นคนที่มีเงินให้ใช้แทบจะตลอดเวลา บทจะไม่มี อยู่ดีๆก็ไปเจอช่องทางหาเงินได้ เป็นแบบนี้แทบจะทุกทีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องเงินไม่น่าจะต้องห่วงอะไร เท่าที่เป็นอยู่ก็จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีกว่าใครเขาแล้วค่ะ แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เดือนสิงหาคมนี้จะมีความพีคของการเสี่ยงโชคแบบเล็กๆน้อยๆเข้ามาเพิ่มเติมด้วย เตรียมแบมือรับทรัพย์กันไว้ได้เลยค่ะ ที่ต้องไฮไลท์เลยสำหรับเดือนนี้ก็คือ เรื่องงานที่แม้จะวุ่นวายใจอยู่สักหน่อย แต่ก็สามารถผลิดอกออกผลได้มากกว่าที่เคย ถ้าทำมาค้าขาย ทำธุรกิจก็ต้องเหนื่อยหน่อย แต่รับรองว่าเงินที่เข้ามาคุ้มค่าเหนื่อยแน่ๆ ส่วนคนทำงานกินเงินเดือนก็ยังมีงานเข้ามา มีปัญหาให้มาแก้กันอยู่เรื่อยๆ โชคดีที่ไม่หนักหนาและสามารถผ่านไปได้ด้วยดีเสมอ ที่สำคัญก็คือมีโอกาสก้าวหน้า เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือเปลี่ยนงานในทางที่ดีกว่าเดิมสูงมาก ต้องโฟกัสเรื่องนี้เอาไว้ให้ดีเลยนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดราศีตุลค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 18 ตุลาคม ถึงวันที่ 16 พฤศจิกายน สำหรับราศีตุลช่วงที่ผ่านมาโชคลาภเพียงหนึ่งเดียว ถูกเทไปที่การงานอย่างเดียวเลยนะคะ ดวงเรื่องงานก็เลยโดดเด่นเป็นพิเศษ ค้าขายดี ธุรกิจเลิศ ส่วนคนทำงานก็ราบรื่นดีจนน่าใจหาย แต่จากนี้ลาภลอยก้อนใหญ่กำลังจะวิ่งเข้าหา เตรียมเปิดกระเป๋ารอรับได้เลย มีโอกาสลุ้นได้ลาภก้อนโตกับเขาสักที แต่ต้องบอกแบบนี้ว่าทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานของบุญทำกรรมแต่ง ทำดีได้ดี แต่ถ้าไม่เคยทำดีเลย แม้จะมีดวงดีๆ ก็คงยากที่จะได้ดีและประสบความสำเร็จนะคะ เอาเป็นว่านับจากนี้เป็นต้นไป สถานการณ์ด้านการเงินของชาวราศีตุลจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เงินที่เคยฝืดๆ ใช้จ่ายได้ไม่คล่องมือ ก็จะคล่องตัวมากขึ้น แต่ขอกระซิบบอกเอาไว้ตรงนี้ว่า มีเงินเข้าก็ต้องมีเงินออก เพราะเรื่องของรายจ่ายก็เป็นหลุมดำอันใหญ่ของชาวราศีตุลเสมอ มักจะมีเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้มาทำให้ต้องเสียเงินบ่อยๆ และยังคงเป็นแบบนี้ไปอีกสักพัก แต่ยังดีที่เงินเข้ากับเงินออกค่อนข้างสมดุลกัน ทำให้ทุกอย่างคล่องตัวขึ้นค่ะ มาตบท้ายกันที่ท่านที่เกิดราศีมีนนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคม ถึงวันที่ 13 เมษายน ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ดีของชาวราศีมีนมาโดยตลอด ที่ตั้งใจอะไรไว้ ก็มักจะเกิดผลสำเร็จให้เห็นกันอยู่บ่อยๆ โดยเฉพาะเรื่องเงินที่อยากจะวางแผนให้ลงตัว อยากจะเก็บให้ได้มากขึ้น ก็เห็นผลตามนั้นจริงๆ มีเงินเข้ามาให้เก็บให้ใช้จ่ายเป็นกอบเป็นกำมากขึ้น แม้จะมีเรื่องต้องใช้มากกว่าเก็บ แต่ก็มีเก็บมากกว่าทุกปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นโฟกัสเรื่องการเก็บเงินเอาไว้ให้ดีๆ จะมีเงินก้อนใหญ่ๆเข้ามาให้เก็บ ให้ใช้อีกพอสมควรเลยทีเดียว เงินที่ว่านี้มาจากทั้งงานและการเสี่ยงโชค เพราะชาวราศีมีนมีดวงเรื่องการลุ้นโชคอยู่พอสมควร เสี่ยงหรือลงทุนอะไร ก็มักจะได้ผลตอบแทนเป็นกอบเป็นกำกลับมาเสมอ บอกเอาไว้ตรงนี้เลยว่าจะเป็นแบบนี้ลากยาวไปยันสิ้นปี เพราะฉะนั้นเก็บได้ต้องรีบเก็บ ดวงดีแบบนี้ไม่ได้วิ่งเข้ามาบ่อยๆนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวง4ราศีที่มีเกณฑ์เดินหน้ารับโชคกันในเดือนนี้เลยนะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ